คะ
คนเยอะๆเปลี่ยนมุม
ขอบคุณ
คุยกันนะครับคุยกันนะ ถึงตา
มีปิดโรงเรียนเหรอ
ถึงตา นี่นี่นี่ไอ้ไอ้นี่น้ำนี่
น้องปหนึ่งสองสามนั่งลงค่ะ
โทษ โทษสิเธอเถอะ
พี่มัธยมทางซ้ายหันมานั่งลงค่ะ
ชี้อยู่ไหน
พี่ผมกับผมครับ ผม
ที่เตรียมให้ให้ครูเรียนพูด
น้องปสี่ห้าหกเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับคุณพี่
เช้านี้ทางครูเวรประจำวันก็มีเรื่องที่อยากรู้อยู่
ล็อกนะ ล็อกนะ
ล็อกล็อกตรงนั้นอ่ะเขาจะเอาไม้
ด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
จะรอแป๊บนึง
อ่ะขอบใจสภานักเรียน ปิด วาจา ทั้งหมดนิ่ง
อยากตายแล้ว
สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนครับ เช้านี้ครูรับมอบหมายจากทางโรงเรียน เป็นเวรประจำวันศุกร์ ที่สองเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันสำคัญอะไรครับ วันที่สองเมษายนเป็นวันสำคัญอะไรลูก ไหนใครตอบได้มารับรางวัล
มีบอลหลังเงินนี่
เอาเป็นวันสอบ อันนี้คะแนนเต็มสิบให้ อย่าให้บาทหนึ่ง
โอ้ บาท
มีใครตอบได้ลูกวันนี้เป็นวันสำคัญอะไรครับ
มันปิดเทอมครับครู
น้องเขาตอบไปแล้วว่าวันสอบมันไม่ถูก
มาปิดเทอม
วันสำคัญลูก
วันมาฆบูชา เขาเขาไม่ได้ดูปฏิทินเขาลืม
ครูแหม่มครับ
มันปิดเทอม
มีเด็กตอบได้ไหมทางโน้นวันสำคัญอะไรเนาะวันที่สองเมษา อ่ะลูกมาหาครูเลยลูกลูกมาตอบ
วันสงกรานต์ วันสงกรานต์ก็มาว่ะสู
วันเกิดอะไรลูก ใครตอบได้มารับรางวัล มีอยู่ห้าร้อยพอดีเลย อ่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาวันอะไรลูก
วันเกิดพระเทพค่ะ
นั่นน่ะ นี่คือตอบแบบชาวบ้านตอบแบบเด็กๆวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระเทพ
วันเลยนะ
นะ เอาปรบมือให้น้องหน่อยลูกปรบมือให้น้องคนหนึ่งหน่อยรับรางวัลไปเลย อ่า นี่รับรางวัลไปเลย เล็กๆน้อยๆ
ห้าเสียง
นักเรียนครับวันนี้วันคล้ายวันพระราชสมภพ ของ พระเทพนะครับ
ซื้อขนมให้ครูกินเหมือนกัน
พูดตาม ภาษา ชาวบ้านเราเนาะ ก็ขอให้พระองค์ท่าน
เออครูพลอยมาเว้ย
ทรงมีสุขภาพ
เดี๋ยวครูพลอยมาสาย
ที่สมบูรณ์แข็งแรง นะครับเป็นร่มโพล่มไทรของ พี่น้องประชาชน เรารักพระองค์ท่านนะเรารัก พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เนาะทั้งหมดนิ่ง วันนี้เป็นวันดีนะครับแล้วคุณครูภูสิทธิ์ขอใช้โอกาสนี้สัก เล็กน้อยมอบความสุขให้กับพวกเรา เนาะ อาเรียนเชิญคุณครูภูสิทธิ์ครับ
เอ๊ได้โอกาสแล้วเว้ย เดินเร็วๆหน่อยเพื่อน
หัวหน้าฝ่ายปกครองเก่ง
ไอ้เรื่องสายมาอีกนิดหน่อยก็ได้นะครับผม
ที่จริงการเป็นฝ่ายปกครองนี่ก็
เดี๋ยวเราไปจุดศูนย์กลาง
หนักหนาสาหัสนะในสถานศึกษา
สบายไปสองคน
ไม่ไม่ใช่แค่สบายที่ปวดขาตัวละ
เคยได้ยินคุณครูเพลงเขาพูดว่า
ขาแข็งหมดแล้ว
แต่ก็ยืนถ้านั่งอยู่ในแถว
ที่ครูดุ ครูว่ากล่าวตักเตือนไม่ใช่ด่านะว่ากล่าวตักเตือนเนี่ย
มันก็ร้อนนะ
ถ้าจะพูดอ่ะเราเรายื่นไปไกลๆเดี๋ยวมันจะได้ยิน
ยิ่งว่ากล่าวมากก็รักมาก เรียนใส่ชั้นป หก ม สาม เอาไปตัวดื้อๆออกจากผมเลย ผมไม่มีสมาธิเอาตัวดื้อๆออกจากผมเลย นักเรียนใส่ชั้นป หก ม สาม ครับ สักวันหนึ่งเธอจะรู้ว่าครูรัก สักวันหนึ่งจะประจักษ์และคิดถึง หากวันใดเธอท้อแท้จงคำนึง ว่าครั้งหนึ่งยังมีครู ผู้อาทร
ฟอยเอาสิคะ
ในวันที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ยามที่ชีวิต มันมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน ในวันที่โลกล้างความหวัง ให้ว่า มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติม เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่ม ต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
มันเล็กๆว่ะ มันเล็ก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ
ๆคุณจิราติดตัวคุณทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ย
ให้ ดวงใจ ลุกโชนความหวัง
แกถ้าเขาอยู่ข้างๆเดี๋ยว
กำลังใจ
เสียงมันเข้า
จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน
อยากคนใครๆเขาก็รู้ว่ามัน
สู่พื้นดินแห้งผาก กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากเลยน้องขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกลขอบคุณครับที่อยากลิน สู่พื้นดินแห้งผาก
ไม่มีจริงๆเออ
พระคุณครูมากล้นลำพัน ถึงว่า สูงค่า หมื่นแสน
จำได้เลยเพลงนี้
สู่สร้างคนทั่วทิศดินแดน ทั่วแคว้น จะ หา ใน ใครจะรู้ ว่าครูยิ่งใหญ่ พระคุณเกลิกไกล ทั่วไทยข้าขอเชิดชู ครูอบรมบ่มเพาะวิชา นำพา ปัญญาให้แตกฉาน ให้อภัยเมตตาทุกอย่าง เดินตาม สอบถามให้การเรียนรู้ ครูอยู่แห่งไหน ปลอดภัยอุ้มชู วันนี้พวกหนูได้รู้ พระคุณครูสูงค่า พวกหนูตั้งใจไหว้กราบวิงวอน ให้พระคุ้มครองปกป้องของไทย ให้ผู้มีบุญสูงค่า ของหนู สุขล้ำคำชูตลอดปลอดภัย พระคุณทั่วแคว้น สุดแสนยิ่งใหญ่ วันนี้พวกหนูน้อมใจ กราบไหว้ บูชา ให้ครูสุขล้น สุพรรณ นา ขอครูกลับ เมตตาพวกหนูดังเดิม ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ คืนไมค์คุณครูอุเทนอยู่ไหนหนอคืนไมค์เลยอยู่ตรงไหนครับคุณครู
ชิ
หาไม่เจอ
แม่งกู
มา
เอาเลย
ชิ
ขอบคุณครับ
ตรงเดิมเลย อะไรนะครับบู ได้มาสาวบาทแล้วครับผม ได้มาสาวบาท
อ่านักเรียนปรบมือให้คุณครูภูสิทธิ์อีกรอบนึงลูกคุณครูภูสิทธิ์ เวชกามา